สวัสดีครับ ช่องพายเลิฟมาแล้วครับ มาพร้อมของฝากจากแม่ เอฟ ซี ส่งตรงมาจาก
เดี๋ยว
แม่ยกของเรานะครับ
ปาทางเครื่องก่อนไป
ป้าเจี๊ยบนะครับ พี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบสองลัง
อันนี้ของผู้ใด
ลังข้างบนของบ้านเลิฟลังข้างล่างตัวนี้
แกก่อนบอก
แจกก่อนแจกก่อน
นะเปิดดูของเราก่อน
ไม่แจกก่อนของตัวนั้นก่อน
นี่บ่
อืม ครับครับครับ เอาหยังเอาหยังเพิ่มเบิ้งหลอดหาย
เอาครับได้แล้วครับ อันนี้ของใครครับ
อันนี้ มีชื่ออยู่นะคะ มีชื่อ
ในชื่อครับอันนี้ไม่มีชื่อครับ
มีชื่อค่ะนี่ชื่อ
ไม่มี
ควร บ้านนี้บ้านเป๊ปซี่
อันนี้ล่ะ
อันนี้บ้านไหน
อ้อนได
อันนี้บ้านไหนคะ
อันนี้บ้านไหนนี่
บ้านเป๊ปซี่
บ้านร้ายก็มี
อันนี้
ขวดเล็ก
คนเล็กเหรอ
อืม
ตัวนี้ อันนี้บุญหลาย ตัวนี้ของใครอีกนี่
นี่นี่
ไม่มีชื่อ ต้องต้องถาม ต้องถามป้าเจี๊ยบก่อน
ข้างหลังมึงมึง
เดี๋ยว
ขับรถพี่เสือของพี่
สุดๆแล้วอ่ะ
เอาไว้นั่นก่อน เออ
ดูมาดู
เดี๋ยวจะเอาไปส่งนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปส่งถึงที่เลย
ไปลุ้มขึ้น
<laughs> ผู้ใดมันเป็นหยัง มันกินนี่หยังเขาเอิ่มเขาเอิ่มแส โอ้ยไม่ได้กินดอก เออ
ชี้ชี้แม่
ตัวนี้นะคะ จะเป็นเสื้อ
อ่า
เรา
แบบนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนมีมีหลายไซส์นะคะ มีหลายไซส์
อ๋อ ห่อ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 
ค่ะ
อีฝน
อ่ะ
เอ้ยเต้ห้องแน่
มี เอ็กซ์แอล
เอ็กซ์เมน เอ็กซ์ แอล ครับ เอ็กซ์ แอล
นี่ เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล คัดออก
นี่ เอ็กซ์ แอล ครับ
นี่สีเขียว
แบ่งหลายคนนะค
อือ
นี่สีดำเปล่า
ะ
สีดำ
นี่เบอร์ S
เบอร์อย่างนี้เบอร์สีดำ
ใส่ได้ไหม
เบอร์ S เบอร์ S สีดำเบอร์ S
ใส่ไปได้เออ
เบอร์ S
ดูหุ่นเจ้าของว่าจะใส่ได้ไหม
เบอร์ S
เบอร์ S ดอก
เออเดี๋ยว
เบอร์ M นี่เบอร์ M พิมพ์ เบอร์ S ไหนเบอร์ S
นี่ไง
นี่เบอร์ S อยู่นี่
สีเขียว
อ่า
อีฝนมึงเอาเบอร์
เอาไปแบ่ง
X
แบ่ง
เบอร์ M
บ้านน้องม่อนด้วย บ้านขี้เหลินด้วย
ใน S
แล้วก็จะเอาไปที่โรงเรียนด้วยนะคะ
นี่ S สีดำ
อุ้ย S สวย
อันนี้ห้องใครวะอันนี้ห้องใคร
จะเอาไปโรงเรียนด้วยนะคะ
อ๋อ
เหมือนกันค่ะ
อันนี้ ห้องเราวะโอ้ยเฮีย
อ่ะ
หนูมีสามคนก็หกตัว คนละสองคนละสอง
โอ้โห ไม่โลภเลยนะคะ ไม่โลภเลยนะคะ
เออ
สีดำมาสวย
บ้าน
เอาไปว่าสีดำ
เอาอะ
อีอ้วนมันใส่ไม่ได้
เอาสามตัว บ้านน้องม่อนสามตัว
สีดำบ่ เบอร์อะไรเบอร์
บ้านละอย่างละสี
เบอร์ S มึงเอาเบอร์ S ใช่ไหม เบอร์ S กี่ตัว
ไหนพิมพ์ไหนดู
หนึ่งตัว
แล้วเบอร์อะไรอีก
<laughs> ก็ใส่เสื้อหลายตัวมันก็จังสั่นตัว
ไม่ใช่
เอามึงเอาสีนี้ไหมเบอร์ M เบอร์ เอ็กซ์ เอ็ม
อ้าว
เบอร์ผัวมึงนี่
เสื้อใหม่นะคะไม่ใช่เสื้อเก่านะคะ
เออ เอาไหม
เฮ้ยทำไมสีมันไม่เหมือนกันเยอะ
นี่เบอร์ M
อันนี้มันสีแดง
นี่ก็เบอร์นี้ก็ไม่สีเหมือนกันลุง
อ่ะเออทำมึงได้และบ่มึงเอาสีเขียวไหมอ่ะ
อ่า อ่าคุณลุงก็เลือกเอาลุงลุงจะเลือกเอาตัวอะไร
สีแดง
ฮะ
สีแดงเบอร์อะไร
สีแดงเบอร์ เอ็กซ์แอล
เอ็กซ์เอ็ม
เอาไปให้บ้านจีเหลินด้วยแล้วก็ไป
เอ็กซ์แอล
เอ็กซ์เอ็ม
โรงเรียนด้วย
เอ็กซ์แอล
นี่ใส่ได้อยู่
อ่ะผัวมึงเอาไป
เออ
มันไม่ใหญ่
มึงเอาสองตัวแล้วบ่
มาแล้วนะครับรถส่งของ รถส่งของ
ครับ
รถส่งของตามออเดอร์มาแล้วนะครับ
กลับมาเรา
มีใครอยู่บ้านไหมครับ ไปไหนครับพี่
เอาไปล่ามไปข้างในครับ
โอ้ไปล่ามทางในเหรอคะ
หนึ่งเดียววะ สี่
เชิญมารับของด้วยค่ะ
ยังไงเดียววะ ควรเว้ย
ยังมาฝากจ้า
เอฟซี
มาจากแม่ เอฟ ซี แม่ยกของเรานะคะมาจาก พี่เกียบนะคะ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากมากนะครับโอ้ยเสื้อกันร้อนเสื้อกันหนาว
<laughs> ด้วยกันนะ
ขอบคุณมากครับถูกใจมากครับ
ด้วยแกเบิ้งไปถูกใจ
ฮะ
แกเบิ้งไป
คือเบิ้งแต่สีก็ถูกใจแล้ว
เสียเสียแขนยาวใส่สบายดี
โอ้
ลองใส่เบอร์แล้วพากันลองใส่แล้ว
โอ้
ลองลองถอดดูนะครับถูกใจไหมครับ
ถูกใจครับถูกใจ
ถูกใจ เอ็กซ์ แอล
เป็นแขนยาวทั้งหมดแล้วบ่ครับนี่
เป็นแขนยาวแขนสั้นมีบอเอา
โอ
ดูสิครั้บมีแขนยาวแขนสั้น
มีแต่แขนยาวแล้วเนี่ย
แขนสั้นก็มี
โอ้มี มีแต่แขนยาวครับมีแต่
มีแต่แขน
โอ้แขนยาว
แขนยาว
ยาวเออ
โอ้ สีสันถูกใจครับ มีมีรูปไอ้ ดาราไว้ข้างในนี่
บ่มี
บอ
โอ้
อยากได้ไปเอา
อยากได้ไปเอาเดี๋ยว
ขอบคุณมากมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะไปบ้าน
ครับขอบคุณมากมากครับ
จะไปต่อนะคะ
ครับผม
คร
ขอับคุณคร
บ ครับ
ับ
ไปต่อนะครับ
เฮงเฮงรวยรวยปังปังๆนะครับ
ครับ เอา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 นั่งดีๆคนส่งของ บ้านเป๊ปซี่นะครับเอาจับดีๆลูก ไปแล้ว รถส่งของนะครับ เรามีรถพ่วงส่งของถึงที่ ไปแล้วเบาๆครับเบาๆเบาๆเบาๆ
พอแล้วไปเลย
เบาครับรุ่น งวกเบิ่งด้วยครับ ว้าย
ไอ้ดอก
มาแล้วนะคะ
ไอ้นี่รับแทน
พี่เป๊ปซี่จะพากันเดินสายไปไหนคะ มารับของด้วยค่ะ พี่เป๊ปซี่
อืม นี่เป๊ปซี่ครับเสื้อครับ
ของพี่เป๊ปซี่จากป้าเกียบนะคะ
มา
มาแล้วครับ
เสื้อนะครับไม่รู้เสื้ออะไรนะครับเปิดดูเอาเองนะครับ
มา ส่งมอบถึงมือแล้วนะครับ ถึงมือพี่เป๊ปซี่เลย ครับ
นะครับคุณป้าเจี๊ยบ
ครับครับ ครับ ไปครับเดินสายบ้านต่อไป <laughs> รถส่งของครับ <laughs> รถส่งของนะคะนี่บ้านพี่เป๊ปซี่นะครับครับ ไปบ้านต่อครับ
บ้านใครครับ
บ้านพี่บุญหลายครับ
บ้านลุงได้ตรงไหนครับผม
บ้านพี่บุญหลายก็บ้านบัวบานค่ะเนาะ มาดูหน้านี่คนส่งของหันหน้ามาดิครับ คนส่งของครับ <laughs> เอาเลี้ยวตรงนี้ครับเลี้ยวตรงนี้
เสื้อ
มาถึงที่แล้วครับ
ของบุญหลาย
อ๋อ
นะ
ฝากควานเจียวไว้นะครับจาก
นึกว่าของผม
ยังไม่ถึง
ป้าเจี๊ยบ
อันอันหยังยังไม่ถึง
มึงใส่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 ไหน
เอวครับ
เบอร์ L เดี๋ยวไปเอาอยู่บ้านน่ะเอามาให้
เบอร์ L เบอร์ L เออไปเลือกเอาอยู่เพื่อน ครับ
อืมไปเอาอยู่เงินมีแต่เสือสิละ
อันนี้ของพี่บุญหลายนะครับ
เอออย่าไปลืม
ฝากควานเจียวไว้นะครับ
เสือแขนยาว
ป้าเจี๊ยบครับ
มึงเอาบอเสือแขนยาว
อ้น ครับสวัสดีครับไปเอาเสือเด้อล่ะ ที่แรกว่าเสียไปโรงเรียนแต่ว่าโรงเรียนอีกหลายวันถ้าต้องการก็ไปวันนี้ก็ไปเอาที่บ้านได้เลย
เดี๋ยวจะเอาชื่นชื่นไปเดินอยู่
เออเอาเชิญไปเดินค่ำๆค่อยไปเอาก็ได้เดี๋ยวจะไปข้างบนก่อน เดี๋ยวจะไปข้างเทิงไปเทิงโคก
ไปทางไหนทั้งคู่
เทิงโคกบ้านนู้นจีเหลิน
เข้าหา
ไปบ้านเหลิน
ไปเทิงโคก ไปต่อนะครับฝาก
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ ขอบคุณครับ
ไม่มีของแบมเหรอ
ของแบมใส่ได้ค่ะเสื้อแบบนี้ใส่ได้ไปเลือกเอาอยู่เฮือน
ไม่รู้อะไร
แต่ว่าไซส์เราจะใส่ได้หรือเปล่าไม่ทราบนะคะ <laughs>
ยกลอยเพิ่งนะ
ไปนะคะไปต่อบ้านพี่กิเหลิน น้องกิเหลินไปน้องกิเหลิน เราเดินสายขึ้นมาแล้วครับ ไปตามทางลาดยางอ้าววังนึงผู้ใดขี่ทางวังนึง นึกว่าแต่อัน ไปแล้ว ขึ้นโคกอาลาดลาดลาดแล้วไปหาน้องกิเหลิน ขึ้นโคกแล้วนะครับ แล้วซอยน้องบ้านน้องกิเหลินนะครับไปแล้ว นี่คือซอยบ้านน้องกิเหลิน รถส่งของนะ
ยังมาไหน
รถ น้ำมันหนาจังไหน มาฆ่าหลาน
เออ
พริกหน่อยก่อนเถอะอยู่นี่ แล้วบ้านน้องกิเหลินโอ้ย
อาจะได้ดับ
มาถึงบ้านน้องกิเหลินแล้วนะครับ มารับของฝากโอ้ยเอา
นะมาเอา
เอาลังลวงด้วยเพื่อเอาใส่ห้างไก่
อืม
<laughs> ของมีประโยชน์เพิ่งแม่
อ่าเสื้อนะครับ จากคุณแม่
เสื้อจากป้าเจี๊ยบนะครับ
มอบให้ครับ ขอบคุณเขาได้ไหม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขอบคุณครับเต้
เหลินใส่บ่ได้เหลิน
ยกมือสักหมายใส่ได้ไหมความดีใจได้ไหมเนาะเออ
เออ ว้าวนั่นว่านึกว่าตลาดตกติดรถ
เอาไว้
ลองใส่ดูใส่ได้บ่ต้นลองใส่ว้าเสียงหยัง
มือดำ
มือดำ มือดำอ้าวน้องกี่เหลินน้องกี่เหลินครับ พ่อกับแม่ไม่อยู่อยู่แต่พี่ชาย พ่อกับแม่ไปบ้านนะครับกลับบ้าน
แหมอะไรนี่ตีเอา
เดี๋ยวเพิ่นก็มาฮอดแล้วเพิ่นมาฮอดแล้ว
เอามาให้น้องกี่เหลินนะคะ ใส่ไงบ่คู่กันดอกมีแต่คนตัวโตๆ <laughs> เหลือน่ะมีแต่ใส่น้อยๆมีแต่ใส่เอสเนาะ ใส่เอสกับใส่เอ็มเนาะเอามาให้ยายสมอยู่ใส่เอ็ม บ้านน้องกี่เหลินหนาวก่อไฟเลยนะครับ เอาอีหยังนั่น ไปในร่างส่งกลับขึ้น
เออ
<laughs> ส่งกลับคืนนะแลกเปลี่ยนกับเสื้อนะครับจะส่ง <laughs> ส่งไปหายขึ้น
ข้างข้างซ้ายมันหักเบาๆคือหักแรงในอยู่อะ
อะไรหัก
ขนาดนี้
เออ ขันของอันแม่พิมพ์ยังหาบ่เห็นเลยต้น ขนายแม่พิมพ์หักหาไม่เห็นเลย เพิ่นพากันไปรถนี่หยัง เมื่อต้น
หน้ามันต้องได้คืออาตะวันผู้นี้หนี ตัวนี้หน่อยมันจะได้ง่ายไงสิ
โอ้สร้างเขาเลี้ยงกระเด้งสร้างเขาเลี้ยงกระเด้ง
ฮะ อื ม สร้างตัวน้อยสร้างน้อยได้ค่าใหญ่เนาะ
ไม่มีชมมันหรอก
อาเลิบนา มาถึงหนาอากาศหนาวไม่เหี่ยวไปเลยไหม <laughs> เลิฟถูกอากาศหนาวเหี่ยวแต่กิเลนไม่เหี่ยวนะเลิฟแห้งเหี่ยว
หรือนี่กินน้อย
เลิฟก็กินอ้อยเหมือนกันแต่ว่า ไข่บ่
บ่มีค่าย
โอ้ แต่เลิฟพี่เลิฟไข่กิเลนไม่ไข่ แม่แก้วตาเรา
รถไถมาผู้ใด
แม่แก้วตาคุณยายแล้วเข้ามาแล้วบ่
ไถผู้ใดมาล่ะ ไถใหญ่มาล่ะคุณไหม
นานี่ฝุ่นเยอะฝุ่นหลาย คุณยายแฟนต้าแล้วนะคะ คุณยายแฟนต้า
โอ้รถไถมาแล้วโอ้ยแล้ว ออกมาทำไม
คุณยายแฟนต้าโอ้ยยืนกินซังสงบสงบ แต่คุณนาย โอ้ยนี่ก็ยาง ยางคือลูกไส้ล่ะนั่น หูหางสวยมากเลย แม่แก้วตาหางสวยมากเลย
ไฟดับน้ำบ่ไหล
ไฟดับน้ำจะไหลได้ไง
เสื้อไม่ไหม้นี่ละ
อ้าวมาแล้วมาแล้ว
เอาใส่ถอดเสื้อคันนั้นออกก่อนวะ
ไปเอาอยู่บ้านเด้อ
จ้า
เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล
ช่วง
ลองใส่ดู ไว้ให้พ่อนะพ่อกับ
วันที่หนึ่งวันที่สองนี่ว่างบ่
อึ๊บ ฮะ
ไปซอยข้างเต้นจะน้อยที
เอ็กซ์ แอล
ว่างว่างว่าง
เอ็กซ์ แอล
มันรางวัลที่หนึ่งจะได้ที่ข้างเต้น
โอ้
เออว่าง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  ว่างว่าง
เอ็กซ์ แอล เราได้ต้น
โอ้
เอ็กซ์ แอล
ฟิต
คน
อยู่แต่มันน้อยเอ็กซ์
ฟิตค่อยเลย
ล่ำเว้ยทหารเว้ยทหารเก่าเว้ย
แอลอยู่แต่มันน้อย
ใส่พอดีละเออ
พอลุงบานใส่พอดีพอลุงบานจอยกว่านี้
เฮ้ย ลูกบ้านหนากว่านี้
แม่นบอ
โรงพยาบาลนาเว้ยว่าไหมว่าบวยนี่
ใส่ได้อยู่
เอ๊ะใส่บ่ ใส่บ่ได้ก็สิใส่น่ะ
ก็ส่งมาให้ใจอะเนาะ
คนอยากได้ไหมเนาะ
อืม
เอองามพอดีเลย
พอดีเลยเออ
เธอก็ใส่เสียอันโตข้างในเด้
มันหนาวเนาะ
เออกันนั่นแหละ
พอดีละ
นี่มาให้บ้านน้องกิเหลินแล้วนะคะ ขอบคุณพี่เกียบมากนะคะ ขอให้คุณพี่เกียบสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนตลอดปีตลอดไปนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ เฮงเฮงรวยรวยทุกคนนะคะ
ภาษาช่วยหน่อยไหม
ขอบคุณค่ะ